สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า เจ้านางแจกบัตร ประจำตัวประชาชนยูทูบเบอร์ ให้ไพร่ไพร่ทั้งหลาย ให้ยืดอกพกบัตร ถ้าไม่มีบัตรยูทูบเบอร์ ลุงป้าจะไม่มีสิทธิ์ตามถ่ายทำชีวิตของจำเลยทั้งสอง นอกจากบัตรพวกนี้จะแบ่งวรรณะกันตามลักษณะ การติดตามใกล้ชิด ประจำดงดอก พวกเที่ยวไปเที่ยวมา หรือพวกนานๆไป สักที เหมือนแบ่งเป็นชั่วคราว ค้างคืน หรือรายเดือนนั่นแหละ บัตรยูทูบเบอร์ที่แตนออกแบบยังรันหมายเลข ซึ่งไม่รู้ว่ารันยังไง ใช้อะไรเป็นเกณฑ์ ตามความรับใช้ได้งานมากกว่าคนอื่นเลย ให้เลข 01 กับช่องชัยชาแนลหรือช่องควักจ่าย ตามันแบบช่องจิมมี่ที่ได้ 02 แต่พอมาถึง 03 นี่ เราทุกคนต้องประหลาดใจว่า เพราะอะไร โอสตอรี่ถึงได้ 03 แซงหน้าขาประจำทั้งหลาย อย่างชิดปากแปรกระเด็นเป็นอันดับที่ 15 หรือช่องช่างพงก็ทำงานหนักพอๆกับชัย 01 แต่ตกอันดับไปไกล กว่าปากแปรอีกมั้ง คาดว่าการให้อันดับแบบนี้จะทำให้เกิดปัญหาการริษยา อิจฉาที่เคยเกิดมาแล้วตอนสมัยรับรางวัลที่ช่องชัยชาแนลได้คนเดียวรัวๆรวบๆจนช่างพงต้องตั้งคำถามว่ามีชื่อผมบ้างไหม บางทีการลั่นเลขอาจจะไม่มีความหมายอะไรเลย คนแจกไม่คิด หรือคิดน้อย แต่คนรับคิดมาก ปัญหาจะตามมาทีหลัง บางทีคนสร้างปัญหาอาจจะเป็นสมแตนเสียเองก็ได้ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า แจกบัตรตามติดชีวิตจำเลย ซุปตาเนาะ เลยต้องให้ YouTube ทำบัตร ฮ่าฮ่าฮ่า คนที่ออกความคิด และเป็นคนพาไปทำบัตร ก็คงคือคนที่เราก็รู้ว่าใคร บัตรซบ โอได้03จากเครดิตพ่อ และจากความเอาใจใส่ต่อครอบครัวพวยแตนสม่ำเสมอค่ะ และพวยแปนก็มีความเอ็นดู โอเป็นทุนอยู่แล้ว ถึงแม้โอไม่ได้ช่วยงานหนัก และบางทีก็หายไป แต่โอให้ความสำคัญต่อพวยและแปนและลูกๆเสมอ เช่น โอจะมีดอกไม้คอยมอบให้กำลังใจกับพวยแตนและทนาย FC ซื้อให้ โอมักจะมีอาหารอร่อยมาให้ลูกชายพวยแตนเสมอ เสียค่าทำบัตรเท่าไหร่คะ ถ้านั่งแจกบัตรของเจ้านี่ ยิ่งใหญ่จริงๆ มึงน่าจะแจกกะราพร้อมบัตร ฮ่าฮ่าฮ่าดูสภาพ แทบจะอ้วก ไอเดีย นางมอดอแน่นอน เรามาต่อกันที่ทางด้านโซเชียลท่านหนึ่งนะคะ โซเชียลท่านนี้ก็คือคุณภูโต ได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม อย่าหาทำแฟนคลับ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ลูกเขยกับลูกสาว สุดรักพร้อมบริวาร บากหน้าไปทำบุญทั้งที ไม่เอาพ่อไปด้วยได้ไง โถโถ มีค่าแค่เฝ้าบ้านเท่านั้น แถมยังหวังว่าพรุ่งนี้จะไปทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ ที่จำปาดง ลานงูอีก โถตายังหวังว่าบ้านเป็นของตาอีกหรือ เขาให้พ่อผัวสุดที่รักและเคารพยิ่ง ไปเจิมถึงไหนต่อไหนแล้วตาเอ้ย ตาก็แค่ตัวประกอบเท่านั้นเองแหละ ลูกสาวตามันเห็นหัวตาที่ไหนล่ะ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ไอ้ผ่องหัวเราะในใจ แล้วคงคิด ไอ้ฝ่าย ไอ้ผ่องมันนั่งเกาดากถูพื้นไปไหนต่อไหนแล้ว ตัวประกอบที่โดนหลอก ใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ไม่จำ ถึงเขาหลอก แต่เต็มใจให้เขาหลอก เอาจริงนะ สองตระกูลนี้ไม่ได้ดูดีเลยสักคน ไม่ว่าหัวขาวหรือหัวดำ จริงค่ะ ได้ขึ้นบ้านใหม่บนอพอง คือเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์อยู่ ฮ่าฮ่าฮ่า มีที่ไหน คนอยู่อีกที่ บ้านอยู่อีกที่ ฮ่าฮ่าฮ่า ตาไม่ไปชิงแล้วล่ะ ผ่องอึงอ่าง ชิด บ่าวนุ และขี้ข้า ไปนอนเล่นบ้านตาสบายเลย น่าสงสารว่ะ บ้านหรือเคอรี่ ผลัดกันไปนอน บ้านของทุกๆคนแน่นอนเลย โซเชียลท่านหนึ่งก็ได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ถ้าจะแวะแดกข้าวแล้วมียูทูบเบอร์จับแต่กล้อง มือถือวุ่นวายถ่ายกันทุกคน แบบนี้ไปหาแดกพื้นที่ส่วนตัวเหอะ คนอื่นที่เขาแวะซื้อคงรำคาญ ไม่ชอบพวกมึง น่าจะเห็นใจคนรอบข้างบ้าง มารยาทอ่ะ พวกมึงคิดไม่เป็นหรือไง ภาพที่ออกมาวุ่นวาย เสียงดังถ่ายคลิปทุกคน โอ้ ถ้ากูเป็นเจ้าของร้าน คงจะว่าให้เหมือนกัน ขอบเขตสะกดเป็นไหม แม้พวกมึงจะขออนุญาต ก็ตามแต่ความเหมาะสมของพวกมึง มากันกี่คน ทุเรศ พากันถ่ายไอ้พลอีแถน ไปพื้นที่ส่วนตัวโน่น พวกฝ่าย หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เหมาร้านหมด เรื่องไป ขี้ข้ารอแดก ฝูงไฮยีนา ไปที่ไหนป่วนที่นั่น ขยะแท้ๆ สังคมก้มหน้า แบกกล้อง หาแดก สมเพชว่ะ ไอ้พวกบ้า ปัญญาอ่อน เสพติดกล้องมือถือ ไม่สนใจคนรอบข้าง ฝูงมึงเห็นแก่ตัวที่สุดในโลก